อันนี้นะครับพกไว้เลยนะ สายสดไม่อดตายนะครับ ตัวช่วยที่ดีของสายเหยื่อสดนะครับ ก็คือตัวนี้เลยเจ้าออกซิเจนนะครับ ตัวนี้เป็นออกซิเจนแบบ power bank นะครับ มันจะเก็บแบตเอาไว้นะครับ ความจุเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป่าลมได้ทั้งวันนะครับ ยันจบทริปเลย ตัวนี้นะครับเป็นออกนะ ที่ชาร์จแบตอย่างนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วครับถ่านก้อนหนึ่งหกสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแล้ว ซื้อใช้ทีก็ทีนึงสองก้อนนะร้อยกว่าบาทนะครับ เอาตัวนี้ไปจบกว่านะครับ ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ นะ ใช้ได้หลายทริปนะครับ สามารถเกี่ยวกับกระเป๋าก็ได้ด้วยแบบนี้มีลูกยางนะครับให้ เผื่อไว้เวลาเลี้ยงปลาได้เหมือนกันนะครับ จะมีด้วยกันสองสี จะมีสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดง ในชุดก็จะมีตัวสายชาร์จให้แบบนี้นะครับ ไว้ชาร์จกับตัวออก แล้วก็อันนี้ด้วย เป็นหัวทรายให้นะครับ หนึ่งหัว ความยาวสายก็ประมาณนี้ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ แค่กดปุ่มเดียวปุ๊บเขาก็จะเปิดนะครับ สามารถปรับได้สองระดับนะครับ ความเบาความแรง แล้วก็ดูสถานะนะครับ แบตได้ตามจุดนะสีเขียวๆแบบนี้เลย น่าใช้มากนะครับ นี่ปรับได้สองโหมดนะครับ แบบนี้กดอีกทีหนึ่งก็คือหยุดปิดนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทคุ้มมากนะ ออกทริปสองทีก็คืนทุนแล้วไม่ต้องไปซื้อถ่านนะ เอาตัวนี้ไปใช้นะครับ จบทุกปัญหาเลย ฝากด้วยกับตัวนี้เลยของดีของสายสดนะครับ ใครสายลอยกุ้งนี่ห้ามพลาดเลยกับออกนะครับ ที่เป็น power bank ครับผม ขอบคุณครับ